ค่ะมาซื้อซื้อบังเด้อวันนี้ตลาดนัดวันเสาร์ แต่แค่กำเดียวก็ดีใจแล้วปลูกได้เดือนหนึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้ยายหนาจะมาเก็บ ผักปังค่ะยอดใหญ่ผักปัง เกษตร
เนี่ย
ผักเป็นพระเทพ
พูดบ้านเองน่ะพูดบ้านเองไม่ต้องพูดแรงดอกเดี๋ยวเจ็บกกลิ้น
ผักปัง ผักปังพระเทพ
เนี่ย
ยอดใหญ่ เนี่ย
ไม่ใช่ผักปังไอ้โบราณเองเนี่ย
ไม่ใช่
อ้าว
ปังพระเทพยอดใหญ่
ยอดงามนะ ตอนเด็กน้อยที่หนูชอบเอามาเล่นขายของใช่ไหม
อืมอันนั้นยอดเล็ก
อ๋อ
นี่ยอดใหญ่
ยอดอวบ
ปังรุ่นใหม่ ปังมาใหม่กำลังดัง กำลังฮิต
ๆก็ แม่ก็จะปลูกหลังบ้านอ้อเลยจ้ะเพราะว่า เจ้าของบ้านเขาไม่มาเนาะ ปีนี้ก็เลย <laughs> ปลูกแบบแน่นเลยจ้ะ เพราะว่าแฟนไม่อยากให้ปลูกอะไร รอบบ้านเลยจ้ะเพราะว่าเขากลัวงูเข้าบ้านเขาเนาะ ปีนี้แกไม่มาแม่ก็เลยจัดเต็มเลยจ้ะพี่น้องจ้า จะถ่ายไปให้แกดู <laughs> หัวเราะอย่าเลยคนเก็บขโมยปลูกผักเขา เออยอดอวบๆดิแม่ขายกำเท่าไรแม่
สี่ขีดสิบบาท ช่างได้สี่ขีด
อืม สี่ขีดสิบบาท
จะได้นัดละกำ
นาฏกรรม
ยังไม่มีหลาย
ขายหมดไหม
หมด กดจะหมดเย็นนุ่น <laughs> กดจะเจอคนเขากิน
นั่น มันอร่อยไหมแม่หนูยังไม่เห็นเคยกินเลย
อร่อย
อ๋อก็จะมียอดแดงใช่ไหม
ยอดแดง
อ๋อที่ปันโบราณนี่นะ
แต่นี่พันธุ์พระเทพ
อ๋อ
ยอดขาว
ไปเอาพันธุ์มาจากไหนแม่
ไปขอพันธุ์เข้ามาในบ้าน พันธุ์เกษตร พันธุ์พระเทพ
แกก็จะปลูกบวบอันนู้นข้างอะไรแม่
นะ ข้างน้ำเต้า
น้ำเต้า เกษตรผสมผสานของแม่จากขยันขยัน เก็บเล็กผสมน้อยของแกไปนะจ๊ะ
ได้กำเดียวก็ดีใจแล้ว
<laughs>
คนแก่ คนแก่งกได้กำเดียวก็ดีใจ
เพราะน่ะยอดหนึ่งน่ะไม่เอาเนี่ย สามยอดน่ะ
ยังไม่ยาว
ยังไม่ยาวได้หว่านี่นะยอดนี่นะ
นะ
นู่นน่ะ
เดี๋ยวเอาไม่ถึงมั้ง
ปลูกใกล้ๆแม่ไม่เห็น
ให้ยื้อมือ
อืม งามกินจ้ะ แมวนี่น่ะใกล้ๆน่ะนะ
นี่นะ
เออนู่นนู่นน่ะนู่นน่ะ แค่นี้แหละจ้า
ได้แค่เนี่ยสิบบาท
กำละสิบบาทจ้า
สี่ขีดสั้น
ตลาดนัดแซออเดอร์จ้าใครเห็นผ่านมาก็แวะซื้อยายหนาบ้างเด้อจ้า
ได้กำหนึ่งก็ดีใจแล้ว
คลิปนี้ก็ขอลากันเลยจ้า บ๊ายบาย